Cross my heart, hope to die. This is how I die. You can confide in me. There's none to hide, and I swear.
Stay solid, never lie to you. Swear most likely I'ma die with you.
Cross my heart, hope to die. To my lover, I never lie. Said be true.
เอียง มีอะไรสด
<laughs> สามีหล่อ <laughs> เนาะ
นางบีบอกไอซิติกโลไล
หา
นางบีบอกไอซิติกโลไล
เออกายสติ๊กรอหลายเนาะ
ไปกรุงเทพ ไปบ้าน ไปเซ็งนางบี
สวัสดีค่ะ นะคะ
ไปเซ็งนางบี
สวัสดีค่ะ
ไปเซ็งนางบี
ไปเซิร์งนั่งบีอีกแล้ว
เออ
บ่มี ผู้ใดเลยสิไอสติ๊กสิมาเซิร์งนั่งบีน้องมาเจ้าค่ะ
ไปเซ็งผู้สาว
อ่ะสวัสดีค่ะอะไรนะ
ไปเซ็งผู้สาว
ไปเซิร์งผู้สาวที่ไหนอีกล่ะคะที่รัก
ผู้สาวกู
<laughs> เออเออเออไปเซิร์งไปเซิร์งอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้ค่ะถ้าเกิดว่าผู้ใดที่แบบว่าขอเพลงมาแล้วบ่ถึกใจนะคะนางบีสิบอกค่ะเออมองไม่ค่อยเห็นข้อความนะคะเพราะว่ารถมันโยกนะคะเด้อรถมันโยกไม่ตอนเหมือนแบบว่าเราขึ้นขี่ผัวแล้วโยกนะอันนะ <laughs> อะ
อย่างเอก
กูหัวบักพาก
มึงบอกอีก ฮะ
I really หัว
And what you say after that?
หัว is love. I mean like
And after that,
the car is โยก you know
I mean, how you call me?
อย่าง
You said you hua, and
Yes.
and what after that?
I said car is โยก is mean car
And after that,
ไอ้บอกฮู
you say backpack.
เออบอกพาก
Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อเจ้าค่ะนางบีอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเพราะว่ารถมันโยกนะคะมันงึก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 
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
รถโยกนี่ก็คือรถสี่กันได้นะคะเมื่อเจ้าค่ะกำลังกลับบ้านนะคะกำลังกลับคอนโด
ทุกคนสิกันมินี้
นะคะ
ไปเฮเดีย
ไปสี่กัน โอ้คือว่าเฮ้ย
วิ
เฮ้ย
วิ
คือว่าเฮ้ย
วิ
เฮ้ยไอ้สติ๊กขับรถจ้ามือเจ้าจ้าโอ้ยกางเกงนี่ขาดนี่
รถกู
ฮะ
รถกู
หาอย่างก็
กับรถกู
รถมึงบ่
รถกู
จ่ายค่างวดเนี่ยเด้อ
กูซื้อให้มึงเละ
เออ
กูซื้อให้เมียกับตังกู
เออ
สามล้านบาท
ไอ้บักพักนะคะ
สองล้านเป็ด
สวัสดีค่ะนางมีกลับบ้านนะคะมือเจ้าขานางมีกลับคอนโดนะคะ
รถไลเด
เอ่อจริงๆแล้วมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะกำลังจะกลับเข้าคอนโดในเมืองจ้าเจ้าขา
รถไลเด เด มาจาก
มาจากไส
มา มาจากโรงเรียน
มาจากอย่างก็
โรงร้าน
โรงงาน
โรงนาน
มาจากโรงงาน
โรงเรียน
โรงงานจ้ะ
โรงนานเออ
จ้า
โรง
อ่านางบีมาจากโรงงานนะคะมือเจ้าขาแล้วก็กำลังจะกลับคอนโดอีหยัง
ไปให้เดียงอยู่โรงแรม ไปให้เดียงอยู่โรงแรม
ไปเฮ็ดอีหยังอยู่โรงงานไปเฮ็ดอีหยังบอกมาดู
เอ้า
หืม
ไปเฮ็ดงาน
ไปเห็นงาน
อืม
เออโอเค
ไปหาผู้สาว
ไปหาผู้สาวแมงติ
กูไปหาผู้สาว
ปักภาค
ไอสติ๊กชอบเฮ็ดงานกับผู้สาว
เออบอกดีๆ
ไอสติ๊กชอบเฮ็ดงานกับผู้สาว
เออ
ชอบอีหยังอีก
ชอบยังอีก
กูบ่บอก
กูไม่ต้องบอกบักภาคมึง
กูบ่บอก
นางบีอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะมื่อเจ้าขา นางบีอาจสิมองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเพราะว่านะคะรถมันโยกเด้อ นะคะ เอออีลีค่ะมื่อเจ้าขา
ลาลามูฟลาลามูฟ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
เจ้านี่โต
just go บอกสติ๊กมึงไม่รู้จักทางพระรามเก้าดินแดงเหรอ ขับรถบักฮามึงขับรถขับรถ
กูครับกูครับ
มึงขับจากไหนมึงตบมือแปะแปะอยู่
Because he's straight.
ว้าย
I uh...
บอกให้ขับรถ สติ๊กกูบอกให้มึงขับรถมึงอย่าฟ้อน
Mais Koukab!
โอ้ละนอ
มึงก็ขับดีๆมึงสิฟาดหาพ่อหาแม่มึงตี
He's go straight!
สเตทใจมึงก็ต้อง control the wheel เด้
Yeah. I want that.
ว้าย
Why? What like that?
ขับรถอยู่ดีแล้วว่าสิไปตบมือแปะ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 อยู่
What like that?
ละยุคเอ้ยยุคยุคสมัย
รถหลายแท้นั่นแหละมึง ต้องตั้งใจขับ
What like that?
ใส่ไผละใจคาหมอลำ
ไปกรุงเทพ มีรถใหญ่
อันนี้อหย่างนี้
จักแม่นเว้นแม่นกำหยังนอของเจ้าภาพจากมันเทมันจาก
ว้ายนะคะ
Why มึงเละ
นางบีอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
ยามงานเพิ่นเสียหายหมู่เจ้าใจ ซอย
นะคะนางบีอาจจะเนี่ยมาเห็นเด้อค่ะเด้อมุเจ้าค่ะเพราะว่ารถมันโยกนะจ๊ะมุเจ้าจ๋ามันไม่เหมือนผัวโยกเรานะจ๊ะ
ละกี่ขั้นโอบ่ต้องโอหัวมันละนอ
พอดีนางบีเพิ่งออกจากโรงงานนะคะไปประซุมมาเด้อค่ะเด้อไปประซุมมาค่ะเนาะมือนี่เนาะก็ต้อง ก็ต้องแบบ เออกลับดึกเนี่ยแหละค่ะประซุมตั้งแต่บ่าย มึงเห็นจังไหนก็
That one is not straight.
เอามึงเห็นจังไหนเอา
It's not straight now.
เออมึงนะคะจะตบมือมึงระวังนะกูจะตบหน้ามึง เฮ้เจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
ละแม่นว่าแน่นอ
เจ้า
แม่นว่าแน่นอยุคสมัยแน่นอสู่มือนี้มือนี้มันต่างเก่าเขาหลังซุ่มคนฟังนั้นก็
บ่บอก ระวัง ระวังมีตำรวจ
อ่ะสวัสดีค่ะ
บ่คือเก่าผู้หนึ่งมักสิ่งผู้หนึ่งมักยาว
แล้วบ้างมีตำรวจกระซังกูไม่ได้กินเหล้า
บ่คือกันมักไผมันละมักคนละอย่างที่ต่างๆฟังคนละแนวที่จังได้แล้วจังสิถึกใจเพิ่น
อ่ะสวัสดีค่ะคุณเจ้าค่ะ น้องขับรถดีๆไอ้สติ๊กเอ้ยนะคะพอดีนางบีเพิ่ง
เตอตึนเจ้าใส่เสียงแคน
เพิ่งเสร็จจากประชุมนะคะคุณเจ้าค่ะ
เตอตึนเจ้าใส่เสียงแคนตอนแอนเพิ่นว่าบ้านนอก
เพิ่งประชุมเสร็จค่ะ เออ นะคะบางคนอาจจะว่าอีบีนี่มึงทำอะไร
ออกมาบอกเพิ่มอีกบ่จักตามใจ
นะคะมึงเป็นเมียฝรั่ง
สีหน้าว่าคนโอคนลำ
นะคะเนาะบางคนอาจสิบ่ฮู้นะคะบ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องฮู้
สีหน้าว่าคนโอคนลำมาคนจากลำนางฟังบ่ปากบ่เห็นเพิ่นยาก
บ่ต้องฮู้ค่ะว่านังบีมีอาชีพหยังว่านังบีเฮ็ดอีหยังบ่ต้องฮู้
นี่ละนอยามกินยามเมา
เต้นให้ขวา มึงเต้นให้ขวา
ฮู้แต่ว่านะคะพระเจ้าขา
<laughs>
มึงเต้นให้ผัว
เพลงลิงเฮาจักเพลงกันสั่งบ่เป็นใจเพิ่นยังแต่งลำก็มี
เจ๊ไอ้กูเต้นให้ผัวจังได เออเชะ
ผัว
เชะ
ลูกตนเพิ่น
ขับรถกับมึงเลย
เชะ
ที่
เชะ
เต้น
ผู้คนจ้างมา
เชะ
อันนี้บ่
เบิงท่านพ่อ
เชะ
เอา
เพิงของ
เชะ
มาเก้า
ศิลป์แสดงเพิ่นก็มาออก
not yet ดินแดงบักฮามึง
วางมวยให้คนเบิง
บองมีน่ะมันจะต้องไป
What the hell?
สองสามบอง
ขอลองขอลองหลายๆขอลองขอลองหลายๆโปรดเห็นใจเจ้าภาพสักที
จะ จะจะ จะ
หมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรี
เออ
หมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรี
ไปสุวรรณภูมิ
ไปสุวรรณภูมิเลย
เครื่องดื่มก็ฟรีก็ยังมาตีกัน
กูไปฝรั่งเศส
เออมึงกลับฝรั่งเศสเด้อ
ไปซื้อ ticket มินิ
เสียเงินเสียเงินคนจัดบ่แม่นลองมาให้มวยหญิงชาย
เออ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนางบีอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะว่านางบีไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้จ้ะ
เบิ่งเด้อผู้ใดใจค่าหมอลำ มวนเมาให้
เพราะว่าอย่างฮูบคะเพราะว่าตาลายจ้ะ
ดีอย่าทำรู้ตนคนจ้างหมอลำอยากให้คนใจนำจากนั้นก็นำแห่ขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพบอกให้ท่านทราบยามลำ
ดินแดงนั่นแหละไปทางดินแดงพระรามเก้าเข้าใจบอ มึงรู้จัก อโศกไหม you know อโศก บ้านมึงอยู่อโศกบักภาค
กูฮู้แล้วอีห่านี่
ม่วนกับให้เบิดขืน
เอียงก็
กูฮู้แล้วอีห่านี่
บักภาค
ว่าบ่ได้กับกู
นะคะ นางบีกลับบ้านนะคะพอดีนางบีกำลังกลับจากโรงงานนะคะนางบี เมื่อนี้นะคะนางบีต้องต้องเข้าโรงงานค่ะวันนี้มีประชุมนะคะเนาะมือเจ้าค่ะ ไอ้สติ๊กก็เลยอาสาขับรถให้จากวงสารถีของนางบีแต่งตัวจังซีนะคะเข้าประชุมไม่ได้ <laughs> พอดีนางบีอ่า
ปีหน้าหน้าเขาจ้างหมอลำบ่เสียดายพ่อน้อย
นางบีเป็นผู้บริหารนะคะเนาะก็ต้องเข้าประชุมแน่เออเดือนละเทือสองเทือกระซัง
นานหน่วยนิดไม่ตีบอไม่ตีมีควรละมวน
เออ สองสามเดือนนางบีเข้าประชุมเทือหนึ่งก็บ่เป็นหยังค่ะ
คุยเว้ากันง่ายเผยแอบกินไผกล้าอภัย
บ่เป็นหยังค่ะ
แพง
แต่ว่างานนี้สำคัญนะคะนางบีก็เลยต้องเข้าประชุมด้วยนะคะพระเจ้าขา
หน้า ตัวที่ว่ามาตีกัน
นะคะเพราะว่าจะต้องไปวางแผนเนาะธุรกิจ
บ่ดี
นะคะพระเจ้าค่ะบางคนนะคะอาจจะคิดว่านางบีไร้สาระไปวันๆนะคะนะอาจจะหลายๆคนเนาะกับ เขาก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าเป็นความคิดของเขาค่ะ
หน้านวลคนจางหมอลำมันอุกเด
เขาว่าผิดดอกจ้ะเขาเป็นเป็นสิทธิ์ของเขานะคะว่าเขาสิคิดยังไงเนาะเออแต่บอกเลยนะคะว่า นางบีเห็นเห็นแต่บางซี่เนาะนางบีเป็นนักธุรกิจนะจ๊ะ <laughs> ใครถามไม่มีค่ะแต่บอกเอง <laughs> เออเนาะถึงแม้ว่านางบีจะชอบพูดหีพูดแตกนะคะถึงแม้ว่านางบีจะชอบพูดแบบว่าเรื่อง <laughs> แต่บอกเลยนะคะว่า ว่าหน้าที่การงานของนางบีเองก็ทำทุกวันนะจ๊ะมือเจอจ๋าเนาะเออนั่นแหละค่ะพอดีนางบีเพิ่งจะเอ่อ
ว่าสมัยนี้
ออกจากที่ประชุมนะคะเนาะไอ้สติ๊กอะไปเป็นคนขับรถให้จ้ะตอนแรกว่าว่าสินอนอยู่พุ่นแหละแต่ว่า
เราต้องมีนะครับ
เออ
ไปดูวิธี
บบ่สะดวก <laughs>
กันเล
ก็เลยเออโอเคเขาเขาอันกลับมาคอนโดกับเขามานะคะพอดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือไอ้สติ๊กนะคะไม่ไม่สะดวกด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เขาไม่ได้เตรียมเอาเขาเอาของไปจังซี่น้องค่ะมือเจ้าขา
Mm.
นะคะตุ้มหูมาคัก อันนี้ตุ้มหูแบบเอ้ยนางบีเพิ่งจะเห็นคอมเมนต์พี่เป็นคนแรกเลยเนี่ยสุดยอดมากเลยนะคะพี่โคตรโชคดีเลยค่ะพอดีนางบีอาจจะไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะว่า รถมันโยกนะคะเด้อนะคะ นางบีกำลังกลับคอนโดเด้อค่ะเด้อเอ้ยนางบีกลับคอนโดค่ะตอนแรกว่าสินอนอยู่บ้านหั่นล่ะ มองโรงงานนะแม่ใกล้ๆกันหันแต่บ้านนางบีบ่บ่นอนค่ะ ก็เลยตัดสินใจเมื่อบ้าน
I uh
เออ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  สติ๊กมึงขับรถมึงหูจากทางบ่นี่ you know the way ฮะ
I know the way บ้านกู
เออมึงหูทางไปบ้านอยู่แม่นบ่
Huh?
ขับเร็วก็แซ่บไป
Nothing like that.
มันเป็นยัง
It's disturb me.
Is this from your what?
Of มึงมีบัตร
โอ๊ยทำไมวันนี้รถ สามทุ่มครึ่งแล้วทำไม
So I go the way road บ้านกู
รถติด เออ เป็นอย่างรถก็ติดมานี่ทำไมคะ ทำไมรถติดอ่ะวันนี้สามทุ่มครึ่งแล้วทำไมรถยังติดงงมาก
รถไล่เตะ
เออรถหลายแถอีหลีปกตินะคะนางบีกลับบ้านเวลานี้รถจะไม่ติดแล้วนะ แต่มื่อนี้รถคือติดงงมากเลย งงอีหลีนะคะมันเจ้าค่ะ หาซื้อใส่ได้นอเสียงหัวเจ้าบ่ได้ดอกค่ะเอ้ยตาลาย ตาลายก็อดเอาเด้อเอ้ยเด้อเพราะว่านางบีนะคะเพราะว่าอ่านางบีอันนี้จ้ะนางบีอยู่เทิงรถจ้ะ อ่า เดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆเอ้ยเสียงหัวแม่เนาะจ้ะโบจบกับหัวจนว่า <laughs> เอ้ยนะคะอ่ะสวัสดีค่ะนางบีน่ารักอารมณ์ดีขึ้นหน้าตาเนาะเอ้ยเนาะ เอ้ยเนาะ เมื่อยบ่นางบีสุดยอดค่ะเอ้ยค่ะแต่ว่านางบีเป็นคนที่มีความอดทนสูง ก็แค่ meeting งานนะคะประชุมงานแค่นี้ นางบีแบบว่าผ่านไปได้สบายๆค่ะเพราะว่าอะไรคะนางบีโดนซี่มาแบบผู้ชายทั้งโลกสิทั่วโลกเออทั่วโลกค่ะ
นางบีบอ
นางบียังผ่านมาได้
อีหยังตัวโลก อีหยังตัวโลก
เออเออเออ
มึงบอกอีหยัง
ฝนตกรถติดบ่เอื้อยมันก็เป็นอย่างซี่เดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะ
และแม่นว่า เด้อนายเป็นว่า
เด้อได้
นี่ลาเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ลาเจ้า
เขาว่าเหมาะแล้ว
บ่แม่นหมอแม่ทำเฮ็ดนาเฮ็ดไห้
จับ
ร่างกายใหญ่นี่สะอาดสะองยังกะเหลืองมงมงปานมาพวน
จับ จับ
กะมวนขาดรักขาดตอน
จับ
ก่อนจะดีอีหนูนี่กะตรง
เจ็บ
จะเห็นบาดองค์ไหลหมอผู้ใส่หน่อยกะว่าว่าตายละอยู่ใต้ตรงสิ
เจ็บ เอ้า
แก้มปินปินละหอผีจับดง
เอาตีบี
เจ็บ
ผู้ใส่ส้มกับผู้ใส่เสียแดง
เจ็บ
ของแค่ไรทงอยู่คือมาเกินมันบอกภาษาหาเห็นกะดีเมื่อบ่ผีเมื่อนำนองบ่
เจ็บ เจ็บ เอ้า
เมื่อบ่ผีเมื่อนำนองบ่เมื่อคิดถึงอีพอทางบ้านของนาง
เจ็บ บักไหลขึ้นหอนขอบคุณหลายๆค่ะเอ้ยค่ะ
เอาเจ้าขึ้นเกลือ
ตาไล่โอเคค่ะเอ้ยค่ะ
ที่เฮาว่าบักเฮาแกงใส่หอยแค่กินละหอดแยบแรงกินเจ้ากะใจ
เจ็บ
เอ้ยอาย
เจ็บ
หามาให้
เอ้า
มาให้ละสาวดำสาวแดงหามาให้เจ้าแทงละหัวนี่ยองยองกองล้อมกองหาคน
เจ็บ เอ้า
ไปหากินบักเดือย
อันนั้นมีฝากไว้สนิทนะคะมือเจ้าขาสวัสดีค่ะ
จะข้ามนี้